วนวันนี้ ชมสวน ชมสวน หนาวไหม หนาวไหมวันนี้70องศาเอ้ยไม่ใช่วันนี้13องศาถึง16องศาแล้ววันนี้แมวหนาวแมวหนาวมือขดหายไปเลย แมวหนาวเหรอ แมวหนาว แมวหนาว อ้าวเรา เรียกไปชมสวนนะเขาจะมาไหม ทองมานี่ แมวมานี่แล้ว อ้าวพาไปชมสวนแล้ว อือหือ ชมสวนไหม ไม่มาหนาวไหม หนาวไหม โอ้โหชมเสียงธรรมชาติสวนครัวมีนกด้วย มีใครมาที่บ้าน ไลฟ์สดแมว มาแล้วมาสวนแล้วแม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 ว แมวแมวแมวมานี่แล้ว
กูว่ามันติดกวนพ่อเองหน่อย
มาสวนแล้วมานี่แล้ว อ้าววิ่งตามมาแล้วครับวิ่งตามมาแล้วโอ้โหวิ่งตามมาโอ้โหวิ่งตามมา สวนเลยวิ่งตามมานะครับวิ่งตามมา เมียวเมียวเมียว มันจะมาจับเปล่ามานี่แล้วเมีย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 ว มาแล้วเขาเคยมาเขารู้ทางแล้วเนี่ย เคยมาเขารู้ทาง พามารถผัก เมียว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  อาจจะตามมาไม่ได้น่ะ เอามาครับมาอย่างเร็วเลยครับ โอ้โหวิ่งตามมาเลย <laughs> อ้าวดูซ้ายดูขวา เขาต้องดูอะไรบ้างอ่ะโอ้โหมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย มาแล้วมาแล้วอย่าหยุดเขาชอบดมกลิ่น และมีลูกนกตกวงก่อน แค่ดูพี่ก่อนจะเห็นลูกนกตกนะครับ ลูกนกตกตรงรั้วตรงนี้ ลูกตกได้ยินเสียงนกธรรมชาติ มีนกบินเต็มเลยนกกระดู ซูมดูนกกระจิบ นกกระจิบร้อง เป็นนกกระจิบลง เอาเข้ามาเลย เอามาเลยเข้ามาเลยมา เข้ามารถผักเร็ว เข้ามาเร็วเขาจะข้ามมาไหม อยู่ไกลเลยนะจะข้ามมาไหมนั่นน่ะ เอาข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว เราเปิดน้ำรถผัก นี่เปิดน้ำ น้ำออกไปเนี่ย มาแล้วครับ มาดูกันรถผัก ดูมะเขือ นะครับ โอ้หนาวมาพิง นอน หนาว อ๋อนอนแดด นอนเกียกึ้งเลยเหรอ หนาวเหรอ นอนพิงแดด นี่แมวเขามีจอมตรงนี้ด้วย ตรงนั้นออก เนี่ยสลีป อ้วนเลย อ้วนเลย อ๋อนี่21อุณหภูมิตอนนี้21องศา อุณหภูมิดูได้ เช็คอุณหภูมิหนาว ได้เลย21องศาเลย ตอนนี้มาอยู่ที่สวน ดูสัญชาตญาณครับ อุ้ยไปแล้วไปแล้วครับมองเห็นอะไร โอ้มองเห็นอะไรครับมองเห็นอะไร อุ้ยนก อุ้ยนก นกตัวนั้น ตกมาหรือเปล่า แล้วอ่ะมุดไปแล้ว กาอย่างใหญ่เลย ถ้าเป็นนกกระปูด โอ้โห แมวกิน มันนั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ พามาสวน วันนี้พามาสวนมารดผัก มีมะเขือด้วยมะเขือตอร์ปิโด ดูมะเขือตอร์ปิโดลูกยาว มีดอกมะเขือของแท้ ผักปลอดไร้สารพิษ ดูมะเขือตอร์ปิโดลูกใหญ่ นี่คือมะเขือตอร์ปิโด เอาแมวมาดูผัก เอาทุ่งทองถอยมาเร็วจะรดผักแล้ว ถอยมาเร็ว เขาจะตามมาตลอดเลยนะครับเนี่ย ตื่นมาไม่ไปไหนเลยนะครับเนี่ย ดูเจ้านุ่นไปแล้วครับ ไปทำอะไรอยู่ตรงนู้น นุ่นทำไปนั่งทำอะไรเขาแจมหาอะไรนั่นน่ะ หาอะไรอยู่ตรงนั้น หาอะไรอยู่ตรงนั้น โอ้ ดูปลูกบวบนะครับกำลังขึ้น แล้วจะตั้งร้านขึ้นมาให้ดูแล้วจะมีลูกบวบไลฟ์ต่อไปอย่าลืมชมนะครับมีสวนมีต้นบวบใหญ่แน่นอน แมวมาช่วยรดผักด้วย ถุงทองมานี่แล้ว เจ้าถุงทอง เมื่อกี้เห็นนกอ่ะ นกหัดบินตัวหนึ่ง จะตามล่านก สัญชาตญาณแมวเขาจะซุ่มดู นก สัญชาตญาณแมวซุ่มดูหาแมวนะ ดูปฏิกิริยาธรรมชาติแมวนะฮะ เวลาเขาออกมาอยู่ในสวนในป่า เขาจะทำอะไรบ้าง ดมกลิ่นครับ ดมกลิ่น ดมกลิ่นหาเหยื่อ เอานอนเลย <laughs> ทำไมถึงนอนอย่างนั้นล่ะ ถุงทองทำไมนอนอย่างนั้นล่ะ โอ้ไม่ให้กำลังใจรดผักรดสวนชมสวนนะ อันนี้ปลูกผักกวางตุ้งครับ ผักบุ้งก็มีแต่ว่าแมง กิน แมงกินมากเลย ถอยนะถอยนะเปียกแล้วนั่นน่ะเปียกแล้วนั่นน่ะ ถอยไหมเปียกไหมนั่นน่ะ อ้าวถอยแล้วครับถอยแล้วไปทางนู้นเปียกแล้วครับเปียกไหมเปียกไหม ทางนู้นก็เปียกนั่นน่ะ เปียกนั่นน่ะ ไปไหนฮะ ทางนี้ต่อ ต้องมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ น้องทองช่วยรดผักเหรอ หืม โอ้โหนั่งดูนั่งเงียบนั่งสนิท เนี่ยเวลาออกมาสวนก็จะวิ่งตาม น้องทองจับนกให้ดูหน่อยตัวหนึ่งแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ เดี๋ยวนี้เขาจะขึ้นไปนอนตุ่มเขาที่นอนเขาเขามีที่นอนประจำนี่มีที่นอน ดูนะเขาจะขึ้นไปไหม สัญชาตญาณแมว ขึ้นแน่นอนจริงด้วยโอ้โหเป็นที่นอนเลยนะนั่นน่ะ โอ้โหมานอนดูสวนเหรอเนี่ย ที่นอนดูสวนเหรอ หาเสียมให้หน่อยเสียมอยู่ไหน เอามาให้หน่อย วันนี้จะตั้งร้าน บวบ วันนี้จะตั้งร้านบวบ ดูมะเขือ ดูมะนาว อันนี้มะนาวไร้เมล็ด นะโอเคมะนาวไร้เมล็ดออกดอกสวยสวยสวย มีกล้วย อันนี้มีกล้วยนาคครับกล้วยนาคสีแดง ใครเห็นกล้วยสีแดงบ้าง นี่ลูกสีแดงสังเกตดูลูกสีแดง ดูกล้วยลูกสีแดง เนี่ยสังเกตไม่ใช่สีเขียว กล้วยนาค ต้นใหญ่มากเลย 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 โอ้โห มะพร้าวน้ำหอมด้วยยอด เอาถุงทองทำอะไร ถุงทองทำอะไร จะนอนแกะกึ่งอะไรอยู่นั่นน่ะ นอนแกะกึ่งทำอะไร ผมมานั่งแปรงขนแมว เวลาว่างนะครับของแมว เวลาว่างของแมว ที่นอนประจำของเขา เวลาออกมาสวน ลุงทองจะนอนหรือตื่น จะนอนหรือตื่น โอ้หน้าตามันเสือมากเลย ตัวเอ็มชัดเจนมากเลย เห็นนกร้องไหม ได้ยินเสียงนกร้องไหม ได้ยินเสียงนกร้องไหม โอ้โหใครดูคลิปก่อนนะจะเห็นแมวสามสีด้วย แมวสามสีเพื่อนกันวิ่งไล่หยอกกันวิ่งไล่ปั้มกันหรือเปล่า แล้วจากนั้นมันก็ไปเลย ตามหาแมวไพลินยังไม่เจอเลยนะเนี่ย นู้เขาไปทิ้งไว้ไหน ดูพฤติกรรมเวลาเขาอยู่ในสวนเขาทำอะไรบ้างเขาจะซุ่มดู เมียว ทำอะไรเมียว นอนดูอะไร หืม อะไรเจ้าเสือน้อย ลายสลิดเสือน้อย ไม่ลงจากที่นอนเลยจะไม่ไปไหนบ้างเหรอ หืม ลงไปหาอะไรหน่อยเร็ว น้ำเปียกเนี่ยรดน้ำผักเนี่ย ดมกลิ่นครับดมกลิ่นดมหาอะไร ดมกลิ่นดมหาอะไร นั่งเงียบเลยครับถุงทองวันนี้ไม่ออกมาเพ่นพ่านเลยเมื่อกี้เห็นนกตัวใหญ่โอ้ผักปลอดสารพิษ ปลูกเองกินเอง มะพร้าวด้วย มีฝรั่งด้วย มีฝรั่งด้วย เป็นสวนกล้วยสวนมะนาว มีเจ้าแมวนอนรอ ไม่มา อ้าวถุงทองไปหานกแล้ว หืม เอ้ย นอนนิ่งเลยที่นอนเขาเลยเนี่ยอยู่ฝาตุ่มน้ำเนี่ย อุ่นดีเหรอ ที่นอนประจำเลยนะเนี่ย เลือกเองนะตรงเนี้ย ไม่ไปที่อื่นเลย หืม อย่านอนหลับนะอย่านอนแล้วเนี่ยเอามาเหยื่อเนี่ย โอ้โห ลองหาอะไรบ้างสิ จับนกน้อยสิ มาแล้ว วันนี้อยู่นิ่งเลยนะเนี่ย ไม่ไว้ติงเลยครับถุงทอง นั่งนิ่งเลย ถุงทองไม่ไว้ติงเลยครับ ถุงทองไม่ไว้ติงเลย มาดูรถผักอย่างเดียว มาแล้ว สวนนี้มีหนู ไหน ไม่ไปไหนนะครับนอนนิ่งเลย ไปไหน ไม่วิ่งตามเลย ตอนนี้เขากำลังซุ่มอยู่นะ เมื่อกี้มีนก กระปูตกมันตัวหนึ่งหายไปไหนละตัวใหญ่อะ จับไม่ได้ลูกนกหัดบินเนี่ย เสร็จแมวเลยนะครับเสร็จแมวเลย มาแล้วลูกไปเที่ยว ไปไหม ไปไหม ฝั่งนู้นเขาเคยจับหนูได้ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวว่างจะทำสไลด์โชว์ด้วยวีว่าวิดีโอให้ดูนะครับแมวจับหนูแมวจับกิ้งก่าแมวจับนกโอ้โห3ชนิด อาจจะได้ชมคลิป วิดีโอ nininoZ CH ต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมนะครับต้อง nininoZ ครับ กับแมวสามสีเอ้ยแมวลายสลิด มองหาเพื่อนไม่เจอเลยนะครับคลิปก่อนใครดูได้นะครับปีนไปต้นนู้นเลย ไล่กันหยอกกันนะครับตอนนี้เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว หาเพื่อนเจอไหม ที่หายไป มันเป็นแมวคู่แฝดน้อง หากันไม่เจอเลยนะครับ พามาชมสวน ชมสวนรถผักเสร็จแล้ว รถผักเสร็จแล้วนอนนิ่งเลยไม่ไปไหนเลย ไม่ไปไหนเลย ตอนนี้เขานอนฟังเสียงอย่างเดียวว่ามีอะไรขึ้นมา มีอะไรขึ้นมาไหม มีอะไรขึ้นมาไหมนอนนิ่งเลยนะครับ ขึ้นแฉเขาจะไม่ขึ้นเลย มาถึงตอนแรกนอนเกะกึ่ง ว่ายังไงกินข้าวยัง ไม่มีหัวปลาให้กินนะวันนี้ <laughs> ไม่มีหัวปลาให้กินนะวันนี้ ดูปฏิกิริยาเขานะครับเขาเห็นอะไรบ้างตอนนี้ เห็นอะไรบ้างเอ่ย มันมีเสียงนกครับ เสียงนกกระจิบเต็มเลย ซูมได้ยินเสียงไหมซูมดู ซูมดูได้แค่นี้ แต่มีเสียงนกเยอะมากเลย ปวดมาก แต่แมวเสียงดีนะครับจำได้ มาแล้วเข้าบ้านเสร็จหรือยัง Thank you for watching นี่ครับสำหรับผู้รับชมโอ้โห10 11 12 17 20ก็มีแล้วครับ หลับตาพริ้มเลย เดี๋ยวผมนอนหลับนะ มาแล้ว เดี๋ยวเขาจะตามมาหรือเปล่าดูนี่ มีต้นมัน ตรงนี้มีต้น ฝรั่ง ต้นกล้วยใหญ่มาก ต้นกล้วยใหญ่มาก ฝรั่ง ออกลูกแล้วเนี่ย ลูกฝรั่ง โอ้โห จะได้กินลูกฝรั่งแล้วออกมาตอนไหนเนี่ย ออกมาตอนไหน มีขนุนด้วย แมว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 ไม่ออกไปไหนเลยมานี่แล้ว มานี่แล้ว มาเลย ตามเลยครับ ตามมา ตามมาเหมือนเดิมครับ ตามมาเหมือนเดิม สัญชาตญาณกวาดแล้วตรงนี้เป็นไม้ผุนะกำลังฝนเล็บ กำลังฝนเล็บเอาเลย <laughs> มันมีที่นอนอย่างนั้นเหรอโอ้โห ตามมาติดๆเลยครับ ตามติดๆเลยมาช่วยรดสวนนะครับ ช่วยรดสวนเลย อ้าว มีที่ฝนเล็บแล้ว อ้าวมีไม้ผุๆแล้วทำอะไรดี เมื่อก่อนตรงนี้จับหนึ่งนะ มีกิ้งก่าด้วย โอ้โห ขอบคุณสำหรับการรับชม nininoZ CH นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ